สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำรามาถึงตอนที่เจ็ดสิบสองแล้วนะคะ ชื่อว่านพญาแร้งหรือแร้งคอคำค่ะ คือจริงๆเขาก็เรียกแร้งคอคำก็ได้แร้งคอดำก็ได้เนาะคอควายกับดอเด็กมันคล้ายกันมากๆเลย แต่ปกติเราจะติดปากเรียกว่าแร้งคอคำ ใบและต้นดังพับพึง หัวโตขนาดหอมฝรั่งใหญ่ๆ ที่โคนใบมีสีแดงรอบคอต้น มีสรรพคุณใช้แก้มดลูกหย่อน ใช้แก้ทางมดลูกดีนัก ว่านตัวนี้ยังมีอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็หา หาไม่ง่ายนัก แต่ก็ยังพอหาได้ แล้วก็จุดสังเกตสำคัญก็คือต้องมีสีแดงอยู่รอบคอนะคะ เพราะว่าว่านวงกลุ่มพับพึงมีหลายตัวมากๆเลย ก็ให้ระวังตรงนี้ด้วย จะได้ไม่ผิดฝาผิดตัวเนาะ แล้วก็ ว่านเนี้ยจะใช้กันเยอะในต่างประเทศก็ใช้เยอะเป็นล่ำเป็นสันปลูกเพื่อรักษามดลูกกันเป็นล่ำเป็นสันเลยนะคะเอามาดูตำราเล่มต่อไปตำราดูว่านและพระเครื่องพระบรมธาตุ พูดถึงว่านแร้งคอคำหรือว่านพญาแร้งเอาไว้ มีลักษณะใบคล้ายใบพับพึง หัวโตเท่าหอมหัว หอมฝรั่งใหญ่ๆ โคนใบมีสีแดงรอบคอเหมือนคอแร้ง มีสรรพคุณดองกับสุรา กินเป็นยาชักมดลูกและใช้ทางอยู่คงกระพันชาตรีก็ได้ ถึงถือติดตัวไปถ้ากินอยู่ชั่วเบาเสกด้วยนะมะพะทะ นะโมพุทธายะ เราอะไม่ค่อยชอบแบะหนังสือเลยด้วยความที่หนังสือเก่าอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นตรงริมริมมันไม่ค่อยชัดนักก็อย่าว่ากันนะคะ เราสงสารหนังสือ แบงคอคำ คำก็คือทองคำอะค่ะ อ่ะ มาดู เล่มต่อไปกบินว่านฉบับสมบูรณ์ เขาใช้คำว่าว่านพญาแร้ง บางตำราเรียกว่าว่านแร้งคอคำ อันนี้ใช้คำว่าคอดำ ลักษณะลำต้นใบเหมือนต้นพับพึง แต่หัวโตกลมคล้ายหอมฝรั่ง ที่โคนใบมีสีแดงกลืนไปตามท้องกระดูกกลางใบ และมีสีแดงรอบที่คอต้น สรรพคุณใช้แก้มดลูกเคลื่อนดีนักและคงกระพันด้วย มดลูกเคลื่อน มดลูกหย่อน มดลูกย้อย รักษามดลูกดีมาก อ่ะ ตำราอาจารย์ชั้น ท่านพูดไว้ว่า ว่านแร้งคอคำใบคล้ายใบพลับพลึง หัวเหมือนหอม เหมือนหัวหอมใหญ่แต่หัวเล็กกว่า ตรงคอใบและก้านมีสีขาว เป็นตัวเมีย ถ้ามีสีแดงเป็นตัวผู้ ถ้าไม่มีใยเหมือนใยบัวไม่ใช่แร้งคอคำ ตรงคอแดงเหมือนพญาแร้ง สรรพคุณใช้ดองกับสุรา หรือน้ำร้อนกินชักมดลูกให้เข้าอู่แก้ริดสีดวงทวารต่างๆ คงกระพันชาตรีด้วยเวลาจะกินเสกด้วยนะโมพุทธยะ โบราณท่านกล่าวไว้ว่า ว่านกระทู้เจ็ดแบกก็เรียก ต้นนี้เป็นต้นหนึ่งที่เรียกกระทู้เจ็ดแบก ว่านกระทู้เจ็ดแบกใช้เรียกหลายต้นพอสมควรเลยนะคะ อ่ะมาดูตำราเล่มสุดท้ายตำราของอาจารย์เลื่อน ใช้คำว่าว่านพญาแร้งคอดำหรือว่านพญาแร้งหรือว่านคอแดง ลักษณะต้นละใบดังพลับพลึงหัวโตขนาดหอมฝรั่งอย่างใหญ่ๆที่โคนใบมีสีแดงรอบคอต้นเหมือนคอแร้งแต่เล็กกว่า ถ้าดึงกาบออกจะมีใยเหมือนใยบัวถ้าไม่มีใยไม่ใช่ว่านแร้งคอ คอดำ แบ่งเป็นสองชนิดคือชนิดตัวผู้และตัวเมียตัวผู้จะมีสีแดงที่คอใบและก้านประมาณสองนิ้ว ตัวเมียจะมีสีขาวที่คอและก้านประโยชน์มีคุณในทางแก้มดลูกหย่อน ใช้เฉพาะโรคมดลูกของสตรีดีนักดองกับสุรากินเป็นยาชักมดลูก และใช้ในทางคงกระพันชาตรีด้วยก็ได้โดยจะใช้หัวว่านถือติดตัว ไปหรือจะกินก็ได้แค่หนังชั่วแค่เหนียวชั่วเบากอดกินเสกด้วย นะมะพะทะนะโมพุทธยะสามครั้งก่อนหรือเจ็ด หรือเจ็ดครั้งทีเดียวก็ได้ ทางยานอกจากแก้ทางมดลูกแล้วแก้พวกริดสีดวงทวารได้อีกด้วย การปลูกก็ธรรมดาของพลับพลึงนะคะ เราก็มาดูต้นว่านพญาแร้งหรือแร้งคอคำหรือแร้งคอดำกัน ลักษณะเหมือนพลับพลึง แล้วก็ หัวเหมือนหอมหัวใหญ่หรือหอมฝรั่ง ที่คอของลำต้น จะมี สีแดงคาดอยู่นี่นะคะสีแดงเหมือนคอแร้งนี่เลยเป็นที่มาของชื่อ เราไม่ค่อย อันนี้ต้นเล็กแต่แดงจัดดีมาก เราว่าจะหาต้น ที่เราจะลองดึงกาบใบดู นี่เห็นไหมคะ ถึงแม้ต้นเล็กๆอะ แต่ขอบใบก็มี สีแดง เห็นใยไหมคะ เนี่ย เห็นใยไหม ที่เขาบอกว่าพิสูจน์ด้วยการดึง ถ้า ถ้าไม่มีใยแปลว่าไม่ใช่แร้งคอคำของแท้ พอมองเห็นแล้วเนาะ <laughs> ด้วยความเสียดายไม่อยากดึงต้นใหญ่เลยมาดึงแต่ต้นเล็ก นี่แหละค่ะ ที่เขาว่า เออ เสียดาย อ่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะ คลิปนี้ต้องกดกันเยอะๆเลยนะ เราดึงใบให้ดูจริงๆ ทั้งที่ใบเขาก็มีอยู่ไม่กี่ใบ เป็นกำลังใจให้เราสำหรับที่จะถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับว่านตามตำราโบราณต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ